ตรงจุดนี้นะคะ หน้าสรรพากรค่ะ ยอดสุดยอด อ๋อ ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เปียก เปียกกันทั่วหน้าค่ะ เปียกกันทั่วหน้า เออ นกเยอะแยะเลยค่ะ คุณยายดูแลหลานดีจังเลยเนาะ นักเรียนชั้นปหนึ่งจะขึ้นปสองแล้วเนาะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ น่ารักอ่ะ อ๋อ เอาน้ำให้คนถือป้าย เอาน้ำให้ลูกสาวเลยค่ะ อ๋อ น่ารักค่ะ น่ารัก อ่ะดูดูน้ำ อ๋อ พยาบาลก็ดูแลดีจังเลยนะคะ บุรุษพยาบาลค่ะ บริการยาดมแก่ผู้ถือป้ายค่ะ น่ารักมากเลย